รัดแน่นมาก ใครเขียนว่าเบี้ยวขนาดนั้น เบี้ยวมาก นี่ถ้าว่างนะเอาไม้บรรทัดขีดแล้วทำเป็นช่องแล้วเขียนให้มันแบบตรงๆเลยดิ ดูแบบ โค้งโค้งซ้ายโค้งขวาอย่างนั้น ยกไปแบบนี้เลยนะ นะคะเอารหัส LD ค่ะ เดทลูกไม้นะเห็นปะไม่รู้ โอ้ยซากสมบูรณ์ที่สุดลูกค้าเป็นฟอสซิลที่สมบูรณ์ที่สุด เดทลูกไม้ค่ะรหัส LD ไป เป็นลูกไม้หมดเลยลูกค้าค่ะ สวยนะสวย สวยกับสวยมากสองอย่าง เดทลูกไม้รัวนะคะตัวรีวิว 4,100 กับสมัย 4,300 บาทโอ้เอียงแล้วเอียงอีก สวยมาก ขายยังไงคราวที่แล้วแบบไม่พอขายเลยนะ แบบสไตล์แบบคาเฟ่หรือจะสไตล์แบบไฮโซหรูหราก็ได้นะคะได้หมด เนี่ยค่ะลูกไม้สวย อันนี้คือเซ็กซี่สายฝอก็มีมาสิสู้ สู้สุดใจ แต่เป็นลูกไม้หมดเลยนะคะลูกค้าลูกไม้ล้วนอย่างเงี้ยพี่หาซับเอาเนาะ น้องเป็นลูกไม้หมดเลย สวยมากตัวนี้กับตะเข็บยังสวยตัวนี้ไซส์ L กับตะเข็บ กับตะเข็บนะตัวนี้นะ ให้แม่ดูก่อนอ๋อ อยากได้ตัวนั้น นี่ มาแซบเวอร์ ลูกไม้นะคะลูกค้าน้องเป็นลูกไม้ล้วนๆเลย
เก็บก่อน
จำนวนเดี๋ยวหนูนับให้นะคะ ของ
เนี่ย
เข้าแต่ไม่เคยเปิดมาก่อน
ตั้งใหญ่เนี่ย
ป้ายห้อยมา
เออ เออนู่นนะด้วยกำลังมาผ้าเลย
ป้ายห้อย เยอะมากอันเนี้ยเพราะว่า ไม่ใช่ผ้าหนาไงนะคะ เป็นลูกไม้อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวลูกค้าให้เราที่
ทำไมถึงติดกันตรงนี้อ๋อเป็นซับใน นะคะ ตัวนี้เป็นลูกไม้แล้วก็มีภูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีติดกระดุมตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลูกค้าจะเห็นว่ามันห้อยๆแป๊บนึงเดี๋ยวหนูทำทรงให้เขาก่อน ตรงก่อนนะ แล้วอันนี้เป็นซับใน ซับที่อยู่ข้างในเป็นสายเดี่ยวเป็นซิลอะค่ะ ซับอยู่ในนี้ ลูกค้าต้องไปใส่คู่กันจัดทรงเอานะคะแล้วเป็นทรงลูกไม้แบบนี้ เดี๋ยวดูยากมากเลยเนาะ จะพยายามจัดทรงให้ดีที่สุด เพราะว่าบางตัวก็มีซับ พี่นึกออกไหม บางตัวก็ไม่มีซับ เราก็แค่หาใส่เดี่ยวเนาะข้างในนะคะ แต่สวยนะ ดูสิ งานดูไฮโซเลยลูกค้า สไตล์แบบสาวคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ หวานหวานค่ะลูกค้า ลูกค้าหวานหวานจะชอบ เนี่ย เชือกผูกตรงนี้ ตัวนี้สีม่วงกะปินะคะ สาวอวบก็ใส่ได้ น้องเป็นคาไซเว้ย แม่ มันสวยนะตัวเนี้ยดูดิ สวยเนาะ สวยใส่ สวยนะ เนี่ย
อย่างมาก
และเยอะมากด้วย
พาใส่พา
ปกแตกอะ
เนี่ย
สวย ไปแล้วนะลูกค้าไปอย่างไวหน่อยนะ ลูกไม้เยอะมาก หนูรู้ละ ถ้าเขาแบบใส่ซับในมามันก็จะดูเหมือนสายเดี่ยวสายเดี่ยวบุบบุบ
อุ้ย แม่บ้านดำชอบดู
จ๋าแม่บ้านดำชอบดูเนาะ วันนี้บ้านดำเขามา เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเขาผูกมาก็เป็นชุดเขานะ เพราะบางตัวมันเย็บติดหรือบางตัวก็ไม่เย็บติด
นี่ชุดเรา
เนี่ย ถ้าชุดเขาก็จะมีติดมาข้างในให้ด้วยนะคะ
แม่หลุด
ฮะ
แล้ว
อะไรหลุดคะ
ไอ้ บ้านดำ
ฉันพูดอะไรผิดไปทำไมถึงหลุด
โดนยุงกัดเหรอ
เปล่า สวยนะลูกค้า ดูไฮโซเนาะ
เมื่อกี้เกือบ400นะ
หรอ หลุดทีเดียวลูกค้าหลุดหมดเลย
แคปไม่ทัน
400 บ้าน อุ๊ย ทำไม โสภาจะทิ้งของหนูดูสิลูกค้าสวยจะตาย อย่างเงี้ยบางคนอ่ะพี่ คือ สไตล์บางคนอ่ะเขาใส่เสื้อขาวข้างในใส่กางเกงยีนแต่เป็นขาวล้วนข้างในนะ แล้วใส่แบบเนี้ย ซ้อนอีกทีพี่ขอโทษนะหนูขออนุญาตใส่ตรงนี้ เพราะว่า บางคนใส่แบบนี้เลยกับยีนข้างในอย่างนี้แหละนะคะ แล้วใส่เป็นเสื้อขาวข้างใน ใส่เป็นเสื้อขาวข้างในแบบนี้เลย เขาใส่กันบางคนเรียกสไตล์ fairy เขาก็ใส่กันแบบอย่างนี้ไปเลยนะคะแต่ให้ข้างในเป็นเสื้อขาวตัวนึงนะข้างในเป็นเสื้อขาวตัวนึงนะมันจะน่ารัก ใส่คู่กับยีนแบบนี้ได้เลยจ้ะ หรือถ้าพี่จะอยากหวานๆเนาะก็แค่เป็นแบบ เสื้อสายเดี่ยวกับกางเกงขาวหรือกางเกงขาสั้นขาวอย่างนี้ก็ได้หรือจะใส่คู่กับยีนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้กำลังฮิตอยู่เหมือนกันไอ้ทรงแบบเนี้ยหนูเห็นเขาใส่สไตล์ fairy กันอะแบบนี้ มันน่ารัก สีดำสวยโสภามาฟึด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 อะไรเนี่ย ขี้มูกไหล เนี่ยลูกค้าลูกไม้ดำสวยมากไฮโซ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น
ลูกไม้ทั้งลูกนะพี่นะ
ลูกค้ารอดูกางเกง
ฮะ
ไหมพรม
เราเกงไหน เนี่ยลูกค้าน่ารักงานสวยค่ะ ถึงว่าทำไมลูกค้าติดใจอ๋อ อย่างนี้นี่เองเนี่ยลูกค้าน่ารัก ดูสิหวานเจี๊ยบ สไตล์สาวหวานแล้วเนาะ ป้ายห้อยค่ะตัวนี้ บางตัวมันเป็นแบบคลุมๆก็มีนะ ใส่ให้ดู เฮ้ยน่ารัก อยากใส่ให้ดูมากเลยลูกค้าเพราะบางทีอยากกลางอย่างเงี้ยไม่เห็นนะเราต้องใส่แบบขึ้นทรงอ่ะจะเห็น สวยมากถือแบบนี้เห็นป่ะมัน สวยมากอันนี้สวยมากนะใส่ได้อยู่ปะ
ไม่
ไม่มีหุ่นเล็กแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนก็ได้ส่งมีอีกหลายตัวที่นี่ ตัวนี้ก็สวยเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ <coughs> คุมมาหนูเขาที่ใส่ทรงกับกางเกงยีนกัน ลูกไม้คุมยาวเสื้อตัวหนึ่งแล้วก็ใส่เป็นแบบกับกางเกงยีนเลยเนี่ยแหละ ตัวนี้ป้ายมันห้อยมันติดป้ายนิดนึง สวย ไม่รู้คิดเองหรือเปล่าแต่คิดว่าสวยอะ
พาตัวนี้ไม่พา
มันเยอะมากลูกค้ามันเยอะมาก
ใส่ไม่ได้
ไปไม่ได้
ไม่ไรมีอีกเยอะลูกค้า ค่อยๆดูไป เยอะมาก เยอะเกินบรรยาย เอาแม่กลับตะเข็บก็กลับไปด้วยผ้ามันเยอะ หนูจะไปไวแล้ว เดี๋ยวเขาจะตัดยอดส่งแล้วนะคะใครที่ยังไม่โอนพี่ต้องโอนเลยนะเพราะว่าจะได้ส่งทันวันนี้เนาะน้องๆต้องเร่งห่อของแล้วนะคะตัวนี้มีซับเป็นโซเอพวกนี้คือใส่ออกงานได้เลยนะพี่ ใส่ออกงานได้เลยจ้ะ สีน้ำตาลก็สวย สวยมากลูกค้าดู ไล่ตามเก็บกันอยู่เลย งานดีนะเนี่ย ว่าไปดูดิ คือบางตัวหนูเห็นเขาขายกันอยู่เลย ขายตามห้างร้านอย่างเงี้ยยังขายอยู่เลย เนี่ยดูดิ งานลูกไม้เขาสวยๆนะลูกค้า นะ ดูดิ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นลูกไม้ป่ะพี่โต้ง เห็นไม่เห็นลายลูกไม้เลยเหรอ
ต้องใกล้ๆอย่างเงี้ยเห็น
โอ้
ไกลๆไม่เห็น
รีวิวมาจะหมดลูกอยู่แล้วไม่เห็นเลย
มันดำกลมกลืนเลยอะ
ใจร้อน
ใช่มันดำ
เหรอ
ถ้าดูเนี่ยดำกลมกลืนเลย
เห็นแต่ทรงใช่ไหม
เห็นแต่ทรง
แต่ไม่เห็นตัวลูกไม้ เอา พ่อแล้วก็ไม่บอก
<laughs>
เนี่ยลูกค้าเห็นไหมอ่ะโอ้เสียดาย
เห็นถ้าสีเนี้ยเห็น
อ๋อถ้าสีดำไม่เห็นเนาะ ตัวนี้ป้ายห้อยค่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้ป้ายห้อยสวยนะตัวนี้ต้องใส่หุ่นออกมา ถึงจะเห็นของจริง ทรงอวบๆไหมตัวนี้ทรงอวบๆไหม นี่ตรงนี้ใส่
กางเกงยีนขากระบอกมีไหมคะ
ยิงกระบอกลิซ่าเหรอคะหมดแล้ว ตอนนี้นี่ คุณมีอีกไหม น้องเป็นแบบเขียวๆนะขาวแบบเขียวๆตองอ่ะ ค่ะสีดำมองเห็นยากใช่ไหมสีดำจะไม่ค่อยเห็นหรอกตรงนี้หรอพี่โต
อย่างเงี้ยเห็น
เดี๋ยวลองดู ลูกค้าไม่เห็นเลยเอ้า มีวิ่งวับมาหนึ่ง เนี่ยลูกค้าลูกไม้สวยมาก ดูดิ ไม่เห็นเลยเหรอ ไม่เห็นตัวลูกไม้เลย เนี่ยอันนี้สีกรมนะคะเห็นไหมอ่ะ
เห็นค่ะ
ลูกไม้สีกรมสวยมากนะคะ ไม่มีหุ่นแขวนแล้วเหรอหุ่นหมดแล้วเหรอพี่ตัวแปะหุ่นหมดแล้วเหรอ โอ้ทำไมอ่ะสวยอ่ะ ใส่แล้วแขวนในนี้ได้ไหม อยากใส่อ่ะเนี่ย อันนี้น่าจะใส่ได้ ไม่หรอกพวกเนี้ยมันต้องแบบใส่หุ่นพี่ไม่เห็นทรง ใส่ไม่แขวนพอมัน ไม่เรียบก็จะดูยาก อันนี้ลูกไม้ปักเลื่อมค่ะลูกคุณหนูใช่พี่ดูสิ ลูกคุณหนูไหม ลูกไม้ ปักเลื่อม เป็นแขนตุ๊กตานะคะลูกคุณหนู นี่มาแล้ว ลูกไม้ฝรั่งเศส ทรงมินิเดรสน่ารักมาก ดูยากนิดนึงต้องเอาไปถ่ายรูปเป็นเดรสลูกไม้ล้วนค่ะลูกค้า
งานอะไรคะ ขายยังไงคะ
เดรสลูกไม้ล้วนเลยนะคะกระสอบละ 4,300 ตัวรีวิว 4,100 ตัวรีวิว 4,100 บาทนะคะลูกค้า เป็นลูกไม้ล้วนนะ ลูกไม้สวยนะลูกค้า บางตัวมีซับบางตัวไม่มีซับนะคะ งานลูกไม้สวยมาก อันนี้คอปาด คอปาดปาดคอ หวานมาก น่ารัก เห็นลูกไม้ไหมคะ
ประมาณกี่ตัวคะ
จำนวนหนูไม่รู้เดี๋ยวปิดไลฟ์เดี๋ยวหนูนับแล้วเดี๋ยวหนูจะแจ้งหน้าโพสต์อีกทีนะคะเพราะว่าอันนี้ไม่เคยเปิดเนาะ ขายอย่างเดียวแต่อันนี้เป็นล็อตใหม่ที่เพิ่งเข้าเมื่อวันอาทิตย์นี้ ใส่ยังไง บางตัวมีซับบางตัวไม่มีซับอย่างตัวไม่มีซับอ่ะอย่างเงี้ยพี่สามารถใส่คู่กับกางเกงยีนยาวได้เลยนะคะเขาก็ฮิตใส่กันเนาะพี่แบบเนี้ย กับเสื้อแบบ เสื้อแขนสั้นสีขาวอะไรเงี้ยน่ารักอย่างเงี้ยใส่คู่กับยีนสวยค่ะ หนูเห็นเขาใส่กัน ถ้าไม่ใส่เดี่ยวเนาะ น่ารักมากสวยมาก ค่ะ บางตัวคือแบบไปงานได้เลยค่ะลูกไม้พวกนี้เนาะใส่ออกงานได้เลยนะเพราะมันดูหรูสำหรับงานลูกไม้อะดูมันดูแพงไง อย่างเงี้ยพี่ไปออกงานได้เลยสมมุติว่างานทำบุญบ้าน งานแบบขึ้นบ้านใหม่เนาะ อย่างเงี้ยดิ้นทองก็ดูมีราคาละลูกไม้ ก็ดูมีราคาขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย
ตอนนี้ได้
สวยมากนะลูกค้า เยอะด้วย เดี๋ยวหนูนับแล้วหนูแจ้งนะคะว่ามันกี่ตัวเพราะว่าไม่น้อยเลยเนี่ยลูกค้าหลายตัวละ ส่วนใหญ่จะเน้นยาวมากกว่าสั้นด้วยซ้ำ สั้นไม่ค่อยออกสั้นเท่าไหร่นะ แต่สั้นก็มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่ก็ออกเน้นยาวแล้วก็ป้ายห้อย เนี่ยลูกค้า 1,000 ตีไป 1,600 ตีไป 1,600 หยวนพี่คูณ5นะ ตัวนี้น่าจะประมาณ 7,500 บาทถ้าขายที่จีนนะคะ ถ้าขายที่จีนนะพี่คูณ5เข้าไปตัวเนี้ย ไม่ได้ถูกนะเนี่ย ดูดิ คูณ5เข้าไปได้เลยนะคะ โอ้โหเยอะมากลูกค้าหลายตัวเลย ป้ายแอปเปิลนะ รายการ200เดี๋ยวพี่รอดูได้เลยว่ากี่เพาแม่ กี่เพาจ้ะ รอดูขอแอดมินดูได้เลยรายการ200แอดมินน็อกแล้วหนึ่ง โอ้แฝดจ้า สีม่วงเผือกสวยนะตรงนี้ โอ้ยลูกค้าม่วงเผือกน่ารักมาก หวานสุดๆ ใส่ไงวะ โอ้ ลูกค้าใครรับบอกได้เลยนะคะสำหรับลูกไม้เนาะเยอะมากเลยเดี๋ยวหนูนับจำนวนแล้วแจ้งอีกทีนะคะ นับจำนวนจะแจ้งอีกทีเนาะ พวกนี้มันต้องใส่หุ่นเดี๋ยวหนูใส่หุ่นให้พี่ดูแล้วเปิดถ่ายรูปนะจะเห็นทรงโอ๊ยนี่เห็นจิ๋วมาอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย อันนี้มาเห็นแซบอยู่ตัวหนึ่ง นอกนั้นส่วนใหญ่ก็จะสไตล์แบบคาเฟ่แล้วก็จะออกทรงยาวมากกว่าทรงสั้นด้วย แต่ก็มีทั้งสั้นทั้งยาวนะแต่หมายถึงว่าจะออกทรงยาวมากกว่าสั้น จบด้วยตัวสุดท้ายมาก ป้ายแอปเปิลนะคะลูกค้าเดี๋ยวหนูนับจำนวนตัวเราแจ้งไปนะ ป้ายนี้นะคะเอาให้ลูกค้าเห็น หวานหวาน คะแบบค่ะไซส์นะ ค่ะรับตัวรีวิวแจ้งได้เลยนะคะพี่ขอบคุณมากเลยค่ะ